เอลีน่าไปโรงเรียนจ้า จ้า <laughs> กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะจ๊ะ น้องเอลีน่าตื่นเช้าเตรียมไปโรงเรียนจ้าโอ้บ่แม่นเตรียมพี่น้องกำลังไปโรงเรียน บรรยากาศตอนเช้า เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลูก ท้องฟ้างามบ่พี่น้อง น้องก็ดีอย่างหนึ่งจ้ะพี่น้องบ่งอแงตื่นเช้าไปโรงเรียนถึงอากาศหนาวก็สร้างน้องก็ทนได้อ่ะเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไปโรงเรียนแล้วจ้า นี่ อีหยังอีหยัง เฮ้ย นาบลีน่า กราบสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนกราบสวัสดีอีกรอบด้วยจ้ารอบแรกเนี่ยน้องเอลินาสวัสดี รอบสองเป็นสาวแหล่ มื้อนี้สาวแหล่มีข่าวดี เกี่ยวกับน้องเนยเนาะ เดี๋ยวสาวแหล่ขออนุญาตหันกล้องกันด้วยจ้า ก่อนสิเว้าถึงข่าวดีน้องเนยนะ กะ เบิ่งชมบรรยากาศก่อนพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา สองโมงครึ่งแต่มื้อเช้านี้มาส่งน้องเอลิน่าคือ อ่าเจ็ดโมงครึ่งเนาะมันก็เลยสิมืดแหน่จักหน่อย ขนาดสองโมงครึ่งก็ยังมืดอยู่จ้าพี่น้อง คันแม่นบ้านเฮาสองโมงครึ่งนี่แดดออกแล้วเนาะน่ะท้องฟ้างามงาม อ่ะ เฮามาเข้าเรื่องกันเลยจ้าพี่น้อง จากที่รอคอยเป็น ปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งเต็มๆ เกี่ยวกับอ่า วีซ่าของน้องเนย ส่วนของแม่น่ะได้แต่โดนแล้วพี่น้องแต่ว่าของน้องเนยน่ะ หัวแต่สิออก ออกเมื่อวานนี่เนาะ นั่นก็คือว่า น้องเนยได้ อ่าวีซ่าการอนุมัติอยู่นอร์เวย์ต่อได้แล้วจ้า เป็นวีซ่าสามปีเนาะของน้องเนยสามปีแล้วเราค่อยไปต่อใหม่ ซึ่งเป็นข่าวดีมากเพราะว่าตอนแรกสาวแหล่ก็เป็นกังวลอยู่ถึงสาวแหล่สิได้วีซ่าติดตามน้องเอลินาแต่มันก็อดห่วงบ่ได้ของน้องเนยเนาะน้องเนยก็ได้วีซ่าติดตามแม่อีกรอบนึงเนาะ ถึงมันสิใช้เวลาการท่า เป็นปีแต่มันก็คุ้มจ้ะพี่น้อง โอ้ยสองโมงครึ่งยังมืดอยู่ โอ้ยคนย่างมาเด้อสาวแหล่ ปิดกล้องกันเลยจ้ะพี่น้องนั่นสิติดเพิ่น เขาเจ้าย่างกายแล้วพี่น้องเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อเนาะ ตามที่ว่าน่ะจ้าพี่น้องถึงเฮาสิท่าโดนแต่เป็นการรอคอยที่เอ่อคุ้มค่า เพราะว่าสุดท้ายวีซ่าก็ออกมาน้องเนยก็ได้อยู่นอร์เวย์ต่อเป็นวีซ่าติดตามแม่สามปี ซึ่งเอ่อสามปีนี้ที่เขาเจ้าเขียนในเอกสารเนาะ ว่าสามปีนี้น้องเนยต้องพูดภาษานอร์เวย์ให้ได้ แต่หม้องนี้สาวแหล่ก็ บ่เป็นห่วงดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้น้องเนยก็ เริ่มเว้าได้แล้วเนาะถึงพูดไม่ค่อยเก่งแต่นางก็สามารถสื่อสารได้ฟังออกพูดได้เป็นบางคำบางบางประโยคเนาะ แตกต่างกับแม่ <laughs> ดีใจพี่น้อง เหลือแต่ อ่า เหมือนเหมือนกับอ่ายกภูเขาออกจากอกเนาะ ถึงสิมีอ่าพี่คนไทยที่อยู่นอร์เวย์หลายคนหลายท่านเพิ่นก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจเนาะเพราะว่าเอ่อเพิ่นเห็นสาวแหล่แบบ คิดหนักนะกลุ้มนะ ว่าจักวีซ่าลูกสิออกมาเป็นแบบใดจักสิได้อยู่นอร์เวย์บ่ ก็มีพี่คนไทยหลายคนเพิ่นก็บอกอยู่ว่า เอ่อบ่ต้องห่วงดอกหายกังวลได้เพราะว่าคันแม่ได้วีซ่าติดตามน้องเอลินาแล้วอีกบ่โดนดอกน้องเนยก็สิได้วีซ่าติดตามแม่โดยที่ อ่า ทาง รัฐบาลสิบ่ส่งกลับไทยเด็ดขาด แต่ว่ามันก็อดเป็นห่วงบ่ได้เนาะอดกังวลบ่ได้ผู้เป็นแม่ จนถึงมื้อนี้ มันก็หายกังวลแล้วเหลืออย่างเดียวเหลือตั้งแต่ว่าสาวแหล่ต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ ให้เรียนรู้ภาษาให้ได้เร็วที่สุด เพื่อสิได้มีงานทำ มีเงินเดือนประจำ ทุกเดือน เพื่อที่จะ อ่าเดินเรื่องเอาลูกชายมาซึ่งเอ่อได้ถามกับทนายแล้วเนาะทนายของสาวแหล่ที่เพิ่นเอ่อส่งข้อความมาให้เนาะข้อความเอ่อ ของเกี่ยวกับวีซ่าน้องเนย ทนายเพิ่นก็บอกว่าต้องท่าอีกสองปีว่าซั่นถ้าให้สาวแหล่นี่สามารถเว้าภาษาได้มีงานทำประจำ มีเงินเก็บก่อนค่อยการันตีลูกชายมา คันบ่มีงานเฮ็ดเว้าภาษาบ่ได้ก็บ่สามารถเอาลูกมาได้ นอกจากกับผัวใหม่ว่าซั้น <laughs> แต่ว่าก็เรื่องอันอันผัวใหม่นี่คือจั่งสิท่าอีกโดนอยู่จ้ะพี่น้อง เรือนสาวแหล่ก็เฮ็ดทันได้แล้วโอ้บ่แม่นเรือนสาวแหล่ดอกอพาร์ตเมนต์สาวแหล่พี่น้องเว้าผิด นี่คือโรงเรียนสาวแหล่เนาะ กับ อย่าว่าแต่น้องเนยต้องได้ภาษาแม่ก็ต้องได้ภาษานำเนาะพี่น้อง มา กับจักรยานคู่ใจจากพี่ใหญ่ <laughs> สาวแหล่ขออนุญาตเข้าโรงเรียนกันเด้อจ้ะ
عند جرام.
ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้สาวแหล่นี้ด้วยจ้ะเพื่อสาวแหล่จะได้มีแรงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแรงเลี้ยงลูกต่อไปจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ